สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการเตรียมหน้าเล็บนะคะ ขั้นตอนการเตรียมหน้าเล็บก่อนจะทาสีนะ ถ้าเล็บมือนะคะ มีสีทาเล็บอยู่ ให้เอาสีทาเล็บออกก่อนนะ แล้วก็เรามาดูขั้นตอนการเตรียมหน้าเล็บกันค่ะ การเตรียมหน้าเล็บคือเคลียร์หนังนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเล็บเราเกลี้ยงนะคะ สะอาดเพื่อพร้อมสำหรับการทาเบสและสีนะคะ มาดูกัน ดันนะคะ ดันหนังไป ดันหนังไปทุกนิ้วเลยนะคะ อย่างนี้นะ ไม่ดันอย่างนี้นะคะ ไม่ดันอย่างนี้นะ ดันอย่างนี้นะคะ ดันไป ให้มันโค้งมนนะคะ ได้รูปสวยเห็นไหมคะ โครงเล็บให้มันโค้งนะ ดันนะทุกนิ้วเลยนะคะ ดันหนังเข้าไปค่ะ ขอบเล็บมุมเล็บ เก็บความเรียบร้อย ดันให้โค้งมนเห็นไหมคะ ไม่ทำอย่างนี้นะ ไม่ทำอย่างนี้นะคะ เพราะถ้าทำอย่างนี้มันจะไม่สามารถควบคุมน้ำหนักได้นะคะ มันจะทำให้ลูกค้าเจ็บนะ เล็บต่อไป เหมือนกันเลยนะคะ ดันให้หมดทุกนิ้วนะ ดันให้เสร็จทุกนิ้วเลยนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีลักษณะอย่างนี้ นิ้วโป้งก็เหมือนกันนะ ดันเข้ามานะคะ เริ่มจากตรงกลางนะคะ เริ่มจากตรงกลางทุกรอบเลย ดันเข้ามา สร้างความโค้งมนนะคะ เก็บหนังกำพร้านะคะ หนังที่ตายติดขอบเล็บอยู่อย่างเงี้ยนะคะ เพื่อความสวยงาม เพื่อความสะอาด เพื่อความคงทนนะคะ ในการทาสีก็จะติดนานขึ้นไม่ลอกร่อนง่ายๆนะ ดันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะใช้หัวเจียขอบสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหม เห็นไหมเอ่ย หัวเจียที่มันมีขอบสีน้ำเงินตรงนี้นะคะ หรือหัวเจียเม็ดข้าวที่เรียกว่าหัวเจียเม็ดข้าวอย่างนี้นะคะ เจียขอบเล็บ วิธีการเจียนะคะ ให้วางนะคะตำแหน่งตรงกลาง ลูบมานะคะ เห็นไหมคะ ไม่ย้อนศรนะ เห็นไหมคะ ลูบมาเลย เราไม่ย้อนศรขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการลูบมาอย่างนี้ ทุกนิ้วเลยนะคะ วางตรงกลางไล่มานะ อย่างนี้นะคะ แบบนี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ทุกนิ้วเลยนะคะ ไล่ทางนี้ให้หมดก่อนนะ ลูบมานะคะ ขอบเล็บข้างเล็บก็เหมือนกันนะคะ วิธีการวางรูปอย่างนี้นะคะ ไม่ย้อนขึ้นนะ ทุกนิ้วเลย แบบนี้นะคะ เห็นไหม แบบนี้นะ เล็บนิ้วโป้งเหมือนกันค่ะ ฝึกกับเล็บตัวเองนะคะ อย่างนี้เลย เห็นไหม ลูบมา เสร็จแล้วนะคะ เสร็จด้านนี้แล้ว เราปรับหัวเจียนะคะ หมุนหัวเจียไปอีกด้านหนึ่ง ปรับองศาการหมุนนะ แล้วก็ลูบมาอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะ แบบนี้เลย ความเร็วหัวเจียนะคะ รอบหมุนอยู่ที่ความถนัด เริ่มแรกนะคะ ไม่ต้องเร็วมากก็ได้ สัก 15-20 ก็พอ เพื่อที่เราจะควบคุมวิถีของมันได้ง่ายขึ้นนะ เราชำนาญแล้วจะเพิ่มความเร็วของรอบก็ได้ค่ะ แต่เริ่มแรกครูอยากให้ค่อยๆเปิดความเร็วนะ อย่างนี้นะคะ วิธีการเจียเจียอย่างนี้เลย ไล่ทุกเล็บนะคะ เก็บทุกเล็บให้เรียบร้อย เห็นไหม ครูจะเริ่มจากตรงกลางนะคะ แล้วก็ลากมา อย่างนี้ เห็นไหมคะ นิ้วโป้งเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนกันทุกนิ้ว อย่าจี้ที่เดียวนานๆนะคะ มันจะทำให้ร้อนหน้าเล็บ แล้วก็กินหน้าเล็บเข้าไป เห็นไหมคะ ลากมาอย่างนี้ แบบนี้เสร็จแล้ว ปัดฝุ่นทำความสะอาด อย่างนี้นะคะ เห็นไหม แล้วตัวหนังที่เราเจียเห็นไหมคะ ตัวหนังที่เราเจียเขาจะมีความเปิดขึ้น เห็นไหม เนี่ยหนังที่เราเจียมันจะเปิดขึ้นอย่างนี้ เวลาเราตัดหนังนะคะ เก็บความเรียบร้อยมันก็จะง่าย กรรไกรตัดหนังนะ ให้เช็ดแอลกอฮอล์ทุกครั้ง ก่อนจะลงตัดหนังนะคะ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม ให้เช็ดด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทุกครั้งนะคะ แล้วค่อยเอามาตัดหนังนะ ป้องกันการติดเชื้อรักษาความสะอาดฆ่าเชื้อโรคด้วยนะคะ วิธีการตัดหนัง ให้เริ่มจากเอาเล็บไหนครูถนัดเล็บนี้ ให้เริ่มจากตรงนี้นะคะ เห็นไหม ให้เริ่มจากตรงขอบจมูกเล็บอย่างนี้นะคะ วางกรรไกรนะคะ ค่อยๆเล็มเข้าไป เห็นไหมคะ อย่าหนีบลึกนะ หนีบตามขอบนะคะ มันจะมีขอบอยู่ เห็นไหม เห็นไหมคะ ขอบขาวๆ ค่อยๆหนีบอย่างนี้นะคะ ค่อยๆหนีบนะ ไม่หนีบดึงอย่างนี้นะคะ ไม่แนะนำให้หนีบดึงอย่างนี้นะ มันจะเจ็บนะคะ จะเป็นเลือดนะ ให้หนีบอย่างนี้นะคะ หนีบขาทีเดียว วางเล็งก่อนนะคะ แล้วค่อยหนีบเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมคะ เล็งเข้าไป ครบรอบแล้ว ตรงนี้ทำยังไงนะคะ วางอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะ จมูกเล็บ เห็นไหมคะ ค่อยๆเล็งเข้าไป แบบนี้เลย นี่ค่ะ เห็นไหม หลุดแล้ว มีความเนียน เก็บรายละเอียดนิดนึง ยังเหลือติ่งนิดหน่อย เก็บเข้าไป เห็นไหมคะ แค่นี้เลย ตรงจมูกเล็บตรงนี้นะคะ หนีบได้บางๆ หนีบส่วนที่มันแข็งๆออกนะคะ บางๆ เห็นไหมคะ ค่อยๆหนีบเล็มเข้าไป พอถึงจมูกเล็บจบรอบมันก็จะหลุดออกมาเองอย่างนี้ มันก็จะมีความเกลี้ยงนะคะ เหมือนกัน ตรงนี้นะคะ ถ้าขอบเล็บแห้งๆมาก ค่อยๆเล็มเข้าไปนะคะ นิดหน่อย อย่าเล็มเยอะนะ แค่นี้นะคะ เห็นไหม สะอาดแล้ว ตรงไหน ที่ยังไม่ดีนะคะ เล็มได้นิดหน่อย เห็นไหมคะ นี่ แค่นี้เลย ตัดอย่างนี้ทุกเล็บนะคะ นิ้วก้อยเหมือนกันค่ะ วางขอบเล็บอย่างนี้ ค่อยๆหนีบเข้าไปนะคะ เห็นไหมครูจะไม่ยกกรรไกรนะ ครูจะไม่ยกกรรไกรดึงขึ้นนะคะ ค่อยๆหนีบเข้าไป ไล่เข้าไปตามขอบอย่างนี้นะคะ จึ๊บ เห็นไหมครบรอบแล้ว เขาก็จะสะอาดขึ้น เหมือนกันค่ะ ข้างเล็บ ไม่ถนัดนะ เห็นไหมคะ ค่อยๆหนีบบางๆ เบาๆ ขอบเล็บ จมูกเล็บเหมือนกัน เล็มเข้าไปนิดนึง ดูความเรียบร้อย เหลือไหม เหลือเศษนิดนึง เล็มได้นะคะ เห็นไหม ค่อยๆเล็มเข้าไปค่ะ ค่อยๆเล็มเข้าไป แค่นี้ เห็นไหมคะ สะอาดแล้ว ข้างนี้เหมือนกันค่ะ วางจมูกเล็บนะคะ นี่ เหมือนกัน ข้างนี้จมูกเล็บ ค่อยๆหนีบเข้าไปนะคะ เห็นไหม เห็นขอบขาวๆไหมคะ ขอบขาวๆระหว่างชั้นหนัง เห็นไหม ครูจะหนีบแค่ขอบขาวๆอย่างนี้เลย นี่วางแค่ขอบ ค่อยๆหนีบเข้าไป เห็นไหมคะ ถ้าหนีบแค่ขอบอย่างเงี้ย ลูกค้าจะไม่เจ็บ แล้วก็จะไม่ได้เลือดนะ เห็นไหมคะ มันก็จะออกมาแบบนี้ ปึ๊บ นี่ เห็นไหมคะ แบบนี้ มันก็จะสะอาดขึ้นนะคะ เรามาเก็บความเรียบร้อยนิดนึง ตรงไหนที่ยังเป็นขาวๆนะคะ ยังไม่เรียบไม่เนียน ตรงนี้หนังแข็งนิดนึง เล็มได้นะคะ เล็มเบาๆ บางๆ แค่นี้เลย เหมือนกันค่ะ นิ้วนี้ เห็นไหมคะ ครูจะไม่หนีบแล้วดึงอย่างนี้นะ ไม่หนีบแล้วดึงอย่างนี้ เห็นไหมคะ มันจะดึงหนังนะ ลูกค้าจะเจ็บนะคะ เห็นไหม สะอาดแล้ว นิ้วโป้งเหมือนกันเลยค่ะ เริ่มจากจมูกเล็บเหมือนกันค่ะ เห็นไหม เล็มเข้ามา เล็มเข้ามานะคะ เห็นไหมคะ ท่านนี้เหมือนกันค่ะ เริ่มจากจมูกเล็บเหมือนกัน ค่อยๆเล็มเข้ามา ไม่ต้องกดกรรไกรเยอะนะคะ มันจะเข้าเนื้อนะ ค่อยๆเล็มขอบมา เห็นไหมคะ เอาเท่าที่เราเล็มได้ สะอาดแล้วนะ ตรงไหนเหลือขาวๆนิดนึง เล็มได้นะคะ เล็มค่อยๆเล็มไป ไม่ต้องรีบ เล็มไปนะ นิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะ นี่คือวิธีการตัดหนังนะคะ ตัดหนังเสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำอะไร ขั้นตอนต่อไป เป็นการตัดเล็บตะไบทรง ตัดเล็บตะไบทรง ของครูอะเล็บสั้นแล้วนะคะ ครูอาจจะเล็มนิดหน่อย จะใช้กรรไกรตัดหนังก็ได้ เล็มนิดนึง ให้ทรงเขามนโค้งสวย แต่ถ้าไม่ต้องตัดเล็บนะคะ ไม่ต้องตัดเล็บต้องการตะไบทรงเฉยๆ ก็ใช้วิธีการจับตะไบอย่างนี้ เห็นไหมคะ ค่อยๆถูไป เก็บเหลี่ยม เล็บ อันนี้ครูจะตะไบเป็นทรงมนนะ ครูจะทำเล็บเป็นทรงมนนะคะ เห็นไหม วิธีการจับตะไบให้จับอย่างนี้นะคะ ให้ตะไบเล็บ ไปด้านเดียวกัน ลากได้ แต่เวลาถูยาวให้ถูไปด้านเดียวกันให้หมดนะคะ ลากได้ อย่างนี้ เห็นไหมคะ อย่างนี้ เห็นไหมคะ วิธีการจับตะไบจับอย่างนี้ วิธีการวางตะไบกับเล็บ ถูตะไบให้เรามองเห็นนะคะ ด้วยการตะแคงตะไบนิดนึง ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ย เราไม่สามารถมองได้ว่าตะไบกับเล็บเราถูกันลักษณะไหน เห็นไหมคะ มันจะใช้ความรู้สึกไม่ได้ มันต้องมองเห็นด้วยนะ ตะแคงนิดนึง เราจะได้มองเห็นว่าตะไบกับเล็บเนี่ยมันถูกันยังไง เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย แบบนี้นะคะ อันนี้เล็บครูสั้นอยู่แล้วนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะครูจะทำ คลิปสอน การตะไบ ไม่ใช่ตะไบ การตัดแต่งทรงเล็บนะคะ ว่าเล็บเรามีทรงอะไรบ้างอย่างนี้นะคะ เห็นไหม มนแล้วนะ ตรงไหนที่ยังไม่มนอย่างเงี้ยค่ะ เราจะมองเห็นเห็นไหม ด้านนี้มันกว้างกว่า ตะไบเก็บเข้ามา เห็นไหมคะ ให้เล็บมันมน เก็บเข้ามาให้เล็บมันมนนะคะ นี่เลย เห็นไหมคะ มนแล้ว เหมือนกันค่ะ เล็บนี้เหมือนกัน เห็นไหม พอเวลาเราตะแคงตะไบอะค่ะ เวลามันถูกับเล็บส่วนไหนอะ เราจะมองเห็นหมดเลย เห็นไหม แต่ถ้าเราตั้งอย่างเงี้ย ครูไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่า มันถูส่วนไหนของเล็บอยู่ เล็บตรงไหนมันเหลี่ยม ตรงไหนมันเก็บหรือยัง อะไรอย่างเงี้ย มันไม่สามารถมองเห็นเลย แต่ถ้าตะแคงนิดนึงอย่างเงี้ย มันสามารถมองเห็นได้เลยค่ะว่าตะไบเราถูส่วนไหน เราต้องเก็บมุมไหน ตรงไหนที่มันไม่พอดี อย่างเงี้ย มันจะมองเห็นเลยค่ะ เห็นไหม ลองดูนะคะ นิ้วโป้ง ถ้าเป็นเล็บตัวเองนะคะ หันตะไบตามที่เราถนัดนะ แต่ถ้าเป็นเล็บลูกค้าเราก็จะตะไบทรง มุมนี้อยู่แล้วนะคะ เล็บตัวเองเอาที่เราถนัดแล้วมองเห็นตะไบกับเล็บ ลักษณะที่เล็บกับตะไบมันถูกันได้ เห็นไหม เราต้องมองเห็นนะคะ เห็นทุกจุดที่ตะไบกับเล็บถูกัน เราจะได้รู้ว่าตรงนี้ลึกหรือยัง ตรงนี้พอหรือยังนะ เห็นไหมคะ ตรงไหนที่ยังไม่มน ตรงไหนมันยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทรงตามที่เราต้องการ ก็ถูตะไบได้อย่างนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ หมดแล้ว วิธีการถูตะไบก็จะประมาณนี้ ขั้นต่อไป เราตะไบเล็บเสร็จแล้ว เราจะทำอะไร เราก็จะใช้ตัวบัฟหนาตัวนี้นะคะ ตะไบเก็บรายละเอียดหน้าเล็บ เห็นไหมคะว่าเล็บครูอ่ะมันไม่เรียบ เห็นไหม อันนี้เพราะครูไปแคะมันนะ เห็นไหม มันไม่เรียบนะคะ เราก็มาตะไบหน้าเล็บให้มันเรียบนะคะ วิธีการตะไบ เราไม่ตะไบแบบอย่างนี้นะคะ เราไม่ตะไบแบบอย่างนี้นะ เรา เห็นไหมคะ เห็นขอบเล็บไหม ขอบเล็บอย่างนี้นะคะ เราวางให้มันพอดีกับขอบเล็บ ถู ถูมาด้านเดียวกันนะคะ จะถูด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะคะ อย่างนี้นะ นี่ ว่างนะคะ ตามขอบมุมเล็บอย่างนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ กลางเล็บถูอย่างนี้ได้เลย เห็นไหมคะ ถ้าเราถูแบบอย่างเงี้ย มันจะทำให้ตะไบถูกับขอบเล็บตรงเนี้ยนะคะ ขอบเล็บตรงเนี้ยลูกค้าก็จะเปิด เพราะตะไบมันมีความหยาบ เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้เป็นเลือดนะคะ แล้วก็ขอบเล็บลูกค้าก็จะไม่สวยนะ วิธีการตะไบนะคะ ลูบไปทางเดียวกัน นะคะ เหมือนกันค่ะ ทุกเล็บเลยนะคะ เริ่มแรกวางตะไบถู นะคะ ถูหน้าเล็บตรงกลางให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ ขอบตะไบนะคะ ขอบเล็บ ไม่ใช่ขอบตะไบ ขอบเล็บขอบตะไบนะคะ ให้เสมอกัน เห็นไหมคะ นี่ ครูถูมาด้านเดียวกัน เห็นไหม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ วางตะไบกับขอบเล็บแบบนี้ ไม่เห็น วางตะไบกับขอบเล็บแบบนี้นะคะ นี่ ถูมา เห็นไหมคะ อันนี้ขอบเล็บวางตะไบแบบนี้ เห็นไหมคะ ลาก ครูไม่ถูอย่างนี้นะ ถูอย่างนี้นะคะ ด้านเดียวกัน ตรงกลางยังไม่เรียบ ลูบได้ เห็นไหมคะ ครูไม่ลูบอย่างนี้ เห็นไหม ครูลูบอย่างนี้ เห็นไหมคะ ใช้วิธีการวาง วาง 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 เดี๋ยวอันนี้ปัดให้ดูก่อน นะเห็นไหมคะ สองเล็บนี้เรียบแล้วเห็นไหมต่างกับสองเล็บนี้ ใช้วิธีการนี้เลยค่ะ เหมือนกันวางเลยค่ะขอบเล็บ จะเลยกล้องทุกทีเลยขอบเล็บนะคะถูกลางเล็บก่อนขอบเล็บวาง ให้มันเสมอขอบเล็บก่อน เห็นไหมคะวาง ถูยาวๆค่ะข้างเดียวเห็นไหมคะ ขอบนี้เหมือนกันวางขอบเล็บตรงนี้เห็นไหมคะวางตะไบให้มันเสมอขอบเล็บรูปลง เห็นไหมคะ เห็นไหม ข้างนี้วางขอบเหมือนกันค่ะลูบลงมาเห็นไหมคะนี่ เลยนะคะ เห็นไหม ง่ายมากเสร็จแล้วก็เก็บตรงกลางอีกนิดนึงปลายเล็บถ้ามันยังขรุขระอยู่นะคะลูบได้เห็นไหมคะ เห็นไหมวางลูบลูบวางลูบ ลูบยกวางลูบยกวางนะคะเห็นไหม ปัดให้ดูก่อน เห็นไหมคะขอบเล็บก็ยังสวยอยู่เห็นไหมหนังไม่เปิดเห็นไหมคะ หน้าเล็บก็เรียบนะ ดูนะคะฝั่งนี้เหมือนกันนิ้วก้อยเหมือนกันทุกนิ้วเลยค่ะใช้วิธีการวางรูป เห็นไหมคะวางรูป ขอบเล็บนะคะ เห็นไหมคะเล็บนี้เหมือนกันขอบมุมนะคะ เห็นไหมขอบมุมตะแคงตะไบถูลงเห็นไหมคะ มันก็จะได้ทั้งหมดหน้าเล็บมันจะทั่วหน้าเล็บนะคะ ตรงกลางเห็นไหมครูถูยกวางยกถูนะคะเห็นไหม ครูไม่วางอย่างนี้นะไม่ทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะคะ ตรงไหนที่ยังไม่เรียบถูได้นะคะ ลากยาวไปทางเดียวกัน เห็นไหม เห็นไหมคะ หน้าเล็บ เรียบแล้วนิ้วโป้งเห็นไหมนิ้วโป้งที่มันเย็นๆนะลูบค่ะวางขอบเห็นไหมคะวางขอบเล็บ ลูบ ครูจะไม่ถูตะไบในแบบ ผิวเล็บอย่างนี้นะคะใช้วิธีการวางขอบลูบเห็นไหมคะ วางขอบลูบแบบนี้เลย ขอบเล็บนะคะวางตะไบลูบเห็นไหมคะ เห็นไหม ข้างนี้เหมือนกันค่ะตะแคงวางตะไบลูบลงมา เห็นไหมคะ ตรงกลางลูบไปเลย เห็นไหม เห็นไหมคะ เริ่มเรียบแล้ว นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปัดฝุ่นดู ชึบ เห็นไหม เรียบหมดเลย ขอบเล็บก็ยังสวยอยู่นะคะ เห็นไหม ขอบเล็บก็ยังสวยอยู่ ทุกมุมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เช็ดหน้าเล็บด้วยน้ำยาเช็ดหน้าเล็บ น้ำยาเช็ดเล็บนะคะ เห็นไหม ทำความสะอาดฝุ่นผงนะคะ ปัดฝุ่นออก เช็ดด้วยน้ำยาเช็ดเล็บนะคะ เขาก็จะมีความสะอาดแบบนี้ เห็นไหม เราก็จะพร้อมทาเบสสีได้เลยนะจ๊ะ นี่คือวิธีการเตรียมหน้าเล็บนะคะ อันนี้คือวิธีการเตรียมหน้าเล็บ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะ ทักมาถามครูได้นะคะ เดี๋ยวต่อไปครูจะทำคลิปทรงเล็บนะคะ แล้วก็วิธีการทาสีเนาะ เดี๋ยวมาดูคลิปหน้ากันนะคะ